ชาวดินพากินพาเที่ยวใน EP นี้ เรามาอยู่กันที่สำนักงานที่ดินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ เป็นสำนักงานที่มีสถาปัตยกรรมที่สวยงาม และมีเรื่องราวความเป็นมาที่ยาวนาน
ค่ะและตอนนี้นะคะเราอยู่กับท่านสมชายประกอบชาติเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะนะคะ วันนี้นะคะท่านก็มาอยู่กับพวกเราก่อนอื่นเลยค่ะท่านนะคะ เท่าที่เห็นนะคะ อาคารของสำนักงานที่ดินนะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ก็เห็นได้เลยว่าโอ้โหมีประวัติความเป็นมายาวนานมาก แล้วก็ควรค่าแก่การอนุรักษ์มากเลยค่ะ อยากจะให้ท่านช่วยเล่าถึงประวัติความเป็นมาหน่อยค่ะ
ครับ สำหรับสำนักงานที่ดินจังหวัดพระนครศรีอยุธยานี้ครับ ก่อนอื่นขอนำเรียนนิดนึงว่า เมื่อครั้งรัชกาลที่ 5 ท่านได้ทรงดำริให้การออกโฉนดที่ดินทั่วประเทศนั้นนะครับ ก็มีหอ ที่ทำการที่ดินชั่วคราวนะครับ อยู่ที่ใน บริเวณพระราชวังบางปะอินชื่อหอสภาคารราชประยูรนะครับ ซึ่งเป็นหอทะเบียนที่ดินชั่วคราวนะครับ
ค่ะ
ตอนนั้นก็ปีประมาณพ.ศ. 2444 คือรศ. 120 นะครับ
ค่ะ
ซึ่งต่อมาก็ระหว่างนั้นก็ คงจะสร้างสำนักงานที่ดินตรงนี้แหละไปควบคู่กันไปด้วย ก็ประมาณ 2 ปีเสร็จ ก็เลยย้ายจากพระราชวังบางปะอินมาอยู่ที่นี่เมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม พ.ศ. 2446 แล้วก็เปิดทำการมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งเมื่อก่อนนี้ตรงนี้เขาไม่เรียกสำนักงานที่ดินนะครับ เขาเรียกว่าหอทะเบียนเมืองกรุงเก่า
อืมค่ะ
นะครับแล้วก็มาเปลี่ยนมาเป็นสำนักงานที่ดินจังหวัด อยุธยาไปภายหลังครับผม
ค่ะนะคะนี่คือแบบว่าที่มานะคะ แล้วตอนนี้ล่ะคะท่านตอนนี้เรามีเปิดให้บริการนะคะสำนักงานที่ดินนะคะ อยู่ทั้งหมดกี่สาขาคะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ครับนอกจากสำนักงานที่ดินจังหวัดแล้วเราก็จะมีอีก3สาขานะครับ ก็คือสาขาวังน้อย สาขาเสนา และก็สาขาท่าเรือครับผม
ค่ะนะคะก็นี่คืออีก3สาขานะคะ ก็ท่านอยู่ที่ไหนเนาะก็ไปใช้บริการที่สาขาที่นั่นนะคะ แล้วก็โอ้โหวันนี้นะคะได้มาที่สำนักงานที่ดินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ตอนนี้ก็อยากจะให้ท่านช่วยแนะนำนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่บริเวณรอบๆนี้หน่อยค่ะ
ส่วนใหญ่ก็มันเป็นเมืองมรดกโลกนะครับมันก็จะเป็นโบราณวัตถุโบราณสถานต่างๆนะครับ แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวเราก็จะมีพวกวัดวาอารามนะครับ มากมายที่น่าสนใจ ซึ่งมีประวัติศาสตร์อันทรงคุณค่า ซึ่งเราควรจะศึกษานะครับ แล้วก็ไปนั่งทานอาหารอร่อยกับที่ตลาดกุ้งเขาเรียกว่าตลาดกลางนะตลาดกลางกุ้งนะครับ
ค่ะ
ที่จังหวัดอยุธยาที่หันตรานะครับผมเดี๋ยวเราจะพาไปกินไปเที่ยวกันครับ
หลังจากเยี่ยมชมสำนักงานที่ดินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สำนักงานเก่าที่มีสถาปัตยกรรมที่งดงามกันแล้ว อีกหนึ่งไฮไลท์ที่สำคัญของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่เกี่ยวข้องกับกรมที่ดิน คือโฉนดที่ดินฉบับแรกของไทยที่นี่เลยค่ะ
ค่ะและตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่โฉนดที่ดินฉบับแรกของประเทศไทยค่ะนะคะ วันนี้ต้องขออนุญาตให้ท่านนะคะ ช่วยเล่าถึงความเป็นมาให้พวกเราได้ฟังสักเล็กน้อยค่ะ
ครับสำหรับโฉนดที่ดินแปลงแรกของประเทศไทยนะครับ ก็คือตั้งอยู่ที่ ตำบลบ้านแป้งนะครับอำเภอพระราชวังนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ซึ่ง แต่ก่อนเริ่มเดิมทีนี่พูดง่ายๆว่า เมื่อสมัยสมเด็จ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 นะครับ ท่านทรงให้ดำริออกโฉนดนะครับ ของประเทศไทยนะครับ ปรากฏว่า เมื่อเราเริ่มดำเนินการมาได้สักระยะหนึ่งนะครับ ก็ ระยะหนึ่งหมายความว่าได้ดำเนินการเสร็จสิ้นมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว ปรากฏว่า ก็ข้าหลวง เกษตรก็ซึ่งสมัยนั้นก็คืออยู่ขึ้นอยู่กับกระทรวงเกษตราธิการนะครับ ก็ถวายโฉนดให้กับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เป็นฉบับแรกนะครับ ซึ่งถวายให้กับท่านที่พระที่นั่งวโรภาคพิมานพระราชวังบางปะอิน เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2444 และในวันเดียวกันนั้นนะครับ ท่านก็ประทานโฉนดฉบับแรกให้กับเจ้าของที่ดินด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เองเหมือนกันนะครับ ให้กับกำนันหลุ่มตำบลบ้านวัดยม ครับ ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีว่าท่านรับ เป็นโฉนดที่ดินของท่านฉบับแรก และท่านก็ประทานให้กับ กำนันหลุ่มตำบลบ้านวัดยมเป็นฉบับแรกเหมือนกันให้กับประชาชน
ในปีพ.ศ. 2518 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชได้ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ พระราชทานที่ดินอันเป็นทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ให้แก่สำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม พ.ศ. 2518 ที่ดินพระราชทานดังกล่าว มีที่ดินที่ออกโฉนดเป็นฉบับแรกของประเทศไทยรวมอยู่ด้วย สปก.ได้ดำเนินการจัดที่ดินและพัฒนาปัจจัยพื้นฐานให้กับเกษตรกรนำพื้นที่พระราชทานที่ดินตามโฉนดเลขที่ 1 เนื้อที่ 91 ไร่ 1 งาน 52 ตารางวา ให้แก่เกษตรกร ปัจจุบันตั้งอยู่ในเขตพื้นที่หมู่ที่ 1 ตำบลวัดยม อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ค่ะก็หลังจากที่พวกเรานะคะพาทุกท่านนะคะ ไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยากันแล้วค่ะ คราวนี้นะคะก่อนกลับค่ะเดี๋ยวเรามาแวะกันที่ตลาดกลางกุ้งกัน ถ้าอยากรู้ว่าที่นี่นะคะมีกุ้งขนาดไหนตามไปดูกันเลยค่ะ โอ้โห กุ้งตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยค่ะ หอมมากๆด้วยนะคะ วันนี้อาหารของเรานี่น่าทานมากๆเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้ามาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วแล้วก็มาแวะกันที่นี่เลยค่ะ กับตลาดกลางกุ้งค่ะ
EP หน้าชาวดินพากินพาเที่ยวจะพาไปกินไปเที่ยวที่ไหน คอยติดตามชมกันนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่อง YouTube กรมที่ดิน Channel กันด้วยนะคะ